สวัสดีครับกล่าวสวัสดี FC
เจ็บท้องตัว เอาชื่อ
ทุกท่านนะครับกล่าวสวัสดีนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับกล่าวสวัสดียามเย็นนะครับ
แก้ว
มาทำความสะอาดที่หลับที่นอนพี่แซมนะครับ
อุ้ย
คลาดหักนะครับเพิ่งไปซ่อมคลาดมานะครับ หักเองบอขาดวันนี้
เห็นไหมล่ะ
ปูนเนาะเจอปูนเนาะเวลาเราโยนเราวางลงดังปลักปลักปลัก ถ้าไม่ดีมันก็หลุดนะครับอันนี้ก็โคกเป็นคนทำความสะอาด อันก็เป็นคน เคลียร์
เป็นโค้ชครับ
ดูต้นทางเขาเรียกว่าดูต้นทาง
ผมเป็นโค้ชครับ
ดูต้นทาง เราจะเอาต้น สมุนไพรนะครับมาให้กิน
พูดเกี่ยวข้องเกี่ยว
เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ
ช่วยรักษากัน
กดติดตามด้วยนะครับ เชื่อมมาดีนะเดี๋ยวคอยดูว่าจะหักหรือไม่ ไม่แน่เนาะว่าอยู่ใน ปูนเนาะ เวลาเรากวาดลงมันกระแทกปูนอ่ะมันดังปลอกปลอกปลอกนะ แล้วมันก็จะหลุดถ้าเชื่อมไม่ดี
เออว่าเป็นกี่เขากี่เอาเป็นให้น้องเอาเป็นอีโยเลย300กี่
มันก็จะหลุด
ที่เอาเป็นเลยจุดนึงกี่ละ เออเอาอะไรก็ของกี่ อะไรแง่กี่ นี่ผู้จัดการให้ไงเนี่ย เฮ้ยเนี่ย
แม่พี่คุณเงินอันคนละ300คนละ300
300อ่ะ
ที่เราหลับกินดูดีแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
ให้ดอกกูไปเลยดิเอาให้
นี่นะครับของคุณแม่พิกุล
กินแล้ว
ไปเลยบ่
คุณแม่อะไรนะ
แม่พี่กุล
ดอกกูไปเลยนะ
แม่พิกุลนะครับเดียวมาให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนละ 300 ที่มาสปาสามคนล่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับกราบขอบพระคุณ
นี่ที่ล่ะ
ดอกกูไปเลยหาให้ละ
นะครับกราบขอบพระคุณครับ
กินแล้ว
400 ดิ
เอาเจ้าคือได้แซนี่วันนี้
ใส่อะไร
น่ะ
อ๋อ
ใส่สะพาย
ใส่เล่น
เออ
โอ้ยไม่เห็นหน้ากันนานหลายวันเลย
เล่น
อันเดียวยากเลยมันมีของไทยบัวทองกับของช้างป่าด้วย
บอกโอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาครับ
บ่อทองตัว
เล่นไปใหญ่
ไม่ใช่บ่อทองเหรอ
บ่อทองหรือว่าบัว
เมื่อวานแล้วบัวทองแต่เมื่อวานกับช้างป่า
อ๋อ
แล้วก็ของแซมซั่น
เล่นไป ไป
โอ้ยบักเตอร์
เล่น
เตอร์ไปฝากพี่แซมไปไปเอาไปฝากพี่แซมไปเอาไปให้พี่แซมเด้อเอาไปให้แซมเด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไป
ไม่พูดเลย
<laughs> ฉลาด สลาดนะครับ
ผมไปขายของวันนึงนะ
อะไร
เอาโอ้ยเป็นห่วงไอ้ห่วงอีกยังห่วงอีก
โยนไม่ถึง เอาให้พี่แซมไป
นานเกิน
เออกลัว
พี่แซมไป
เออถ้ากลัวควันกลัวเตอร์โอเคเนาะ
เอาให้พี่แซมไป
ปกตินะครับปลิวนะครับปลิวเลยนะ
เอาให้พี่แซมไปเอาให้พี่แซม
ปกติจะปลิวนะครับ
เอาให้พี่แซม
ถ้าเป็นช้างที่บ้านนะครับ ปลิวนะ น้องหมาปลิวนะครับ กระเด็นเลย
นะ
ก็กราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่พิกุลนะครับ ที่ มอบคะแนนนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับ โอ้ไม่กล้าทำนะครับ ไม่กล้านะครับ ไม่กล้า
ไม่โดน
เออ โอ้ยเตอเอ้ยเอออ่านขอของดีเตอร์หน่อย เออ โอ้ <laughs> เออ สุดยอดจริงๆเนาะ
โอ้
เออ
ปกติวิ่งเข้าไปแล้วนั่นแต่กระเด็นออกมา
ใช่ ใช่อยากทำแต่ไม่กล้าทำอ่ะ แต่กับคนคือผมเป็นจังสั้น
ใส่เลยแล้ว
นางน่าจะรู้ว่าเตอร์ไม่มีอะไร
โอ้วันหลังเราก็สัมภาษณ์เตอร์ไปด้วยเนาะ
เออน่าจะว่าเออ ไม่มีพิษมีภัยเหรอ หู
ตรงข้างคุณ
เมื่อกี้ท่านี้ปลิวนะกระเด็นเลยนะ
ไอ้นั่นอะไรไอ้นี่ครับ
เนาะ
ไอ้บอก
เออ
ไอ้มองบัตรซื้อ
ใช่ไม่กล้างัดเลยถ้างัดปุ๊บปลิวกระเด็นเลย
มาปลายมองแล้วกี่
ไม่เมื่อกี้ไม่จะโยนไปไกลขนาดนั้นแต่มันกระเด็นไกลอะ
ไม่ผมคิดว่ามันวิ่งเข้าไป
เสียวเลย เสียวเลย
โอ้ยบางวันเขาไปเลียงายนุ่น บางวันไปยืนเลียงายนะ
มาไอ้ตัวไก่ไอ้เจ้าไอ้มันกี่แกที่เขา
ไม่ไอคืออยู่บ้านเราน้องหมาก็วิ่งเข้าไปเล่นด้วยนะครับ แต่หมาที่บ้านนี่แปลกนะครับ คือถ้ากับพี่เซมเนี่ยเขาเข้าไปได้นะ แต่กับช้างตัวเองนะครับ ช้างที่บ้านนะไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ เข้าใกล้ไม่กล้าเข้าไหมครับ แม้แต่เข้าไป เดินข้างๆยังไม่กล้าเดินนะครับโดนบ่อยโดนบ่อย โดนบ่อยนะครับ อยู่นู่นโดนบ่อย เออถ้าเป็นบางตัวเมื่อกี้นะงัดกระเด็นเลยนะ
เดี๋ยวนึก เนี่ย
นู่นนะครับ กองหนุน หน่วยให้กำลังใจนะครับ เราต้องไปขอของดีจากเตอร์แล้ว เตอร์มีอะไรดีเนาะ
ไหม
เตอร์มีอะไรดีเนาะ
นี่มาก่อนนะตื้อเนี่ยอาเจียนห้ามว่ะ
ผมว่าถ้าเป็นคนนะเมื่อกี้ไม่เหลือนะ ถ้าเป็นคนนะครับ ไม่เหลือนะครับ กระเด็นเลยนะปลิวเลยแหละ
ทำมันเตะเดินเข้าไปแล้ว
เออถ้าเป็นคนปลิวกระเด็นเลยลอยเนาะ ลอยปิ้วเลยถ้าเป็นคนนะ
ตักมา ตัก
เขาอาจจะรู้ว่าเตอร์ไม่มีพิษมีภัยกับเขาเพราะ
คนคือว่าไอ้ที่
เออเตอร์ติงตองเหรอหรือว่าเตอร์ติงตองเขาไม่ถือสาลาโทษ บางวันเขาไปเลียงาเฉยนะครับไปยืนเลียงาเลยอะ ช้างกำลังกินน้ำอย่างเงี้ยเขาเดินไปยืนเลียงาช้างนะครับ
ลุงตู่อยู่ไหน
ตักมา
อาจจะบางที่
มาแล้วครับมาแล้วพระเอกของเรา อาจารย์ใหญ่ของเรานะครับนี่
อันนี้
อาจารย์ใหญ่แล้วนี่ อาจารย์ใหญ่ เตอร์บอกว่ามาเอาของดีกับผมเลย
ใช่ที่ว่าเว้ยที่ว่าจำเลย
ถ้าเขาแบบถ้าเขาพูดได้เขาจะว่ากระจอกเทพวกเจ้าอะนะ
ไอ้หมา
ช้างที่ยังไม่กล้าเข้าจะว่าแล้ว <laughs> อายคอยโว้จะว่าเนาะ อายผมไหมวะครับผมเป็นหมายังกล้าเข้าเลย และนี่พวกคุณเป็นคนแท้ๆยังไม่กล้าเข้าโว้จะว่านะ จริงๆนะครับจริงๆนะ ถ้าเป็นช้างที่บ้านนะครับไม่เหลือเลย ไม่เหลือ เตอร์เป็นตำนานเลยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นช้างที่บ้านถ้าเป็นน้องธันวาเหมือนกันนะครับเป็นตำนานไปแล้ววันนี้ คำแพงเหมือนกันนะครับเป็นตำนานไปแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือนะครับปลิว ปลิวกระเด็นนะครับปลิวเลยแหละ ว่าแล้วแต่นะครับบอกว่าช้างบางเชือกก็ เขาก็ใจดีกับสัตว์พวกหมาอะไรเงี้ยเขาอยู่ด้วยกันเนาะแต่ช้างที่บ้านก็คือแบบ ก็มีปมอะไรกับน้องหมาไม่ทราบนะครับ เห็นน้องหมาวิ่งข้างคุณตาคำแก้วอย่างเงี้ยเดินพาเดินออกกำลังกาย น้องหมาวิ่งอยู่ข้างๆนะครับเตะเลยนะครับ เตะซ้ายเตะขวาเลยนะ ก็เวลาจะพาออกกำลังกายต้องจับน้องหมาไว้นะครับเพราะว่า เขาจะวิ่งตามนะครับเขาจะวิ่งตาม เวลาผมเอาช้างออกกำลังกายอย่างเงี้ยคิดหนักนะครับเพราะว่า น้องหมาก็เห็นผมขี่ช้างก็อยากวิ่งตามทีนี้ก็วิ่งตามหลังช้างช้างเห็นหมาช้างก็เตะซ้ายเตะขวาจะไล่ น้องหมานะครับอันตรายกลัวไล่หมาเสร็จเตลิด ไล่น้องหมาเสร็จเตลิดไปหาคนนั้นคนนี้นะครับอันตราย เขาชินกันเลยแหละ แปลกเนาะช้างเนาะครับเนาะ ถ้าแบบว่า ผมเป็นช้างนะ ผมจะทำตัวดีๆ อ้วนได้ผมก็จะไม่ทำร้ายใคร อย่างว่าเลยครับ ช้างกับคน ขนาดคนด้วยกันยังคุยกันไม่รู้เรื่องอะ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องยังหาเรื่องกันอย่างนั้นเงี้ย ภาษาอะไรกับช้างนะครับเนาะเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน ก็ต้องเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับ กินน้ำนะครับดื่มน้ำอยู่สายตานี่ยังจ้อง เขม็งนะครับ สายตาแบบ ดูแล้วแบบเป็นสายตาที่แบบ อ่านกินเราอะสายตาพิฆาตเหรอ สายตาพิฆาตนะครับสายตาอ่านกินเรา อย่างว่าเลยครับช้างงา ก็เรียนรู้นิสัยกันไปเรื่อยๆเวลาไม่มีปัญหาก็ถือว่าโอเคอะ ถือว่าดวงดีแต่พอเวลามีปัญหาขึ้นมาก็อย่างว่านะครับ เราก็ต้องเจอทุกคนนะครับเจอกันทุกคน เจอกันทุกคนนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผล พอกันสู้โพสู้คนแหละครับเห็นกันทุกคน เห็นกันทุกคน เห็นกันทุกคน ก็ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับดื่มน้ำอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับปิดการไลฟ์แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งให้เคาะเลยเคาะเดี๋ยวหิวข้าวเดี๋ยวหิวน้ำเดี๋ยวหิวหญ้าจะเคาะ
ได้ยินก็ว่าเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เคาะบ้านใครเขาเอิ้นทุบเขาว่า ครับเลย
เดี๋ยวเคาะตึ๊ดๆ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดการไลฟ์ก่อนนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ